ยังคงอยู่กันที่ประเทศจีนนะครับแต่ว่าพาไปดูเรื่องดีๆกันบ้างเป็นคนเก็บขยะหัวใจหล่อในนครเซี่ยงไฮ้ครับ และนี่แหละครับก็คือพนักงานเก็บขยะรวมแล้วมากกว่า 15 คนนะครับที่อยู่ในนครเซี่ยงไฮ้อุทิศเวลาถึง 3 ชั่วโมงตั้งแต่เวลาบ่ายโมง 40 นาทีไปจนถึง 4 โมงครึ่งท่ามกลางอุณหภูมิที่ร้อนอบอ้าว 37 องศาเซลเซียสช่วยกันหาโทรศัพท์มือถือ iPhone 6 ให้กับนักท่องเที่ยวคู่รักจากกรุงปักกิ่งในกองขยะที่หนักถึง 5 ตันครับ จางเสี่ยวเหลียงเจ้าของโทรศัพท์ก็บอกนะครับว่าตอนเกิดเหตุเขาได้เผลอวางโทรศัพท์ไว้ขณะรับประทานอาหารกลางวันและหลังจากใช้ระบบ GPS ค้นหาก็พบว่าโทรศัพท์นี้ไปอยู่ในถังขยะแล้วครับแต่ว่าเมื่อไปถึงก็พบว่าถังขยะว่างเปล่าซะแล้วเขาก็เลยค้นหาตำแหน่งของโทรศัพท์อีกครั้งแล้วก็เจอว่ามันไปอยู่ที่สถานีเก็บขยะใกล้กับวัดเทพเจ้าประจำเซี่ยงไฮ้แต่ว่าเมื่อไปถึงสัญญาณก็ขาดหายไปก็เลยขอให้พนักงานเก็บขยะช่วยกันหาให้แบบนี้นะครับหลังจากพบโทรศัพท์ครับแฟนสาวของนายจางก็พยายามจะให้รางวัลคนเก็บขยะจำนวน 1,000 หยวนแต่ว่าคนเก็บขยะก็ปฏิเสธอย่างสุภาพนะครับแล้วก็บอกด้วยว่าเขามีหน้าที่ช่วยเหลือประชาชนอยู่แล้วครับ